สวัสดีจ้า วันนี้เราจะปลูกแตงละจ้า นี่คุณสาเป็นคนปลูก เราเป็นคนถ่าย นี่ปลูกแตงกวานะจ๊ะนี่ ปลูกแตงกวาแล้ว เรา เราจะถ่ายไว้เพื่อเป็นที่ระลึกการปลูกแตงของเราจะงามไหม หรือว่าไม่งามเราจะปลูก ปลูกแค่สิบแปลงนะจ๊ะ นี่ได้ปลูกได้สามแปลงแล้ว เราเพิ่งค่ะ เข้ามา เข้ามาปลูกแต่เช้า ปลูกแต่เช้าเลยนะจ๊ะ จะได้คุมฟาง จะได้ปลูกฟางให้เรียบร้อย รดน้ำเรียบร้อย สิบแปลงเราไม่ปลูกเยอะนะจ๊ะ ปลูกแค่ว่าทีละสิบแปลงหรือสิบสี่แปลง ล็อกนี้จะสิบสี่แปลงค่ะ พอเราปลูกล็อกนึงจะขึ้นแล้ว ข้างๆเป็นผักขึ้นช่ายและผักชีป้อม นี่ แล้วเราปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะจ๊ะ ไม่ปลูกเยอะ เพราะตลาดเราเป็นตลาดเล็ก เราจะปลูกอย่างละนิดละหน่อยแต่ปลูกเรื่อยๆ รุ่นหนึ่งขึ้นแล้ว รุ่นนี้กำลังจะลง เราจะปลูกทั้งถั่วฝักยาวและแตงกวา ผักชีป้อมและผักขึ้นช่าย ปลูกไม่เยอะแต่ปลูก ทีละ ทีละสองแปลงหรือว่าสามแปลง สี่แปลงแล้วแต่ แล้วแต่สถานการณ์ คนปลูก คนปลูกคนคุมคนทำทุกอย่างนะจ๊ะนี่ เราเป็นคนใช้ ใช้สามี ใช้อุตลุดจ้า ใช้ทุกอย่าง เราก็เป็นคนถ่ายและคนพูด พี่น้อง มาช่วยกันปลูกแตงเด้อ ปลูกแตง ปลูกแตง แตงกวา จะได้ไปเก็บไปกิน ตอนนี้ตอนเช้านะจ๊ะ จะมืดหน่อยๆ ยังเช้าอยู่เลย เพิ่งจะ หนึ่งโมง ไม่ถึงหนึ่งโมงดีเนาะ หกโมงครึ่งเอง เราปลูกแต่เช้า เพราะสายมาเราร้อน ปลูกไม่ได้ แต่ร้อนมาก ปลูกเช้าและทำตอนเช้ารดน้ำตอนเย็น ตอนกลางวันเราทำงานในแดดไม่ได้ เพราะบรรยากาศมันร้อนมาก แต่เราจะปลูกตอนเช้าตอนเย็น ตอนเย็นเราก็ขุดไว้ ขุดหลุม เป็นหลุมนะจะทำเป็นหลุม นี่ทำเป็นหลุม เป็นหลุม เราจะไม่แตง นี่ นี่เม็ดแตง เชืบนี่นี่นี่เม็ดแตง หลุมละสองเม็ดนี่ สองเม็ด นี่สองเม็ด เอาปลูกไม่ไกลนะจ๊ะนี่แค่ใกล้ๆกันเองถ้าขึ้นแล้วเราจะถ่ายให้ดูอีกนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังปลูก ปลูกแตงปลูกแตงนี่จะขุดหลุมไว้ เป็นหลุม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  นี่ เป็นหลุมเป็นบ่อทำไว้เป็นหลุมเป็นบ่อ ทำเป็นหลุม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 หยอดลงตามหลุม บรรยากาศตอนเช้าก็น่าอยู่นะเนี่ยเย็นสบายไม่ร้อนมากแต่ตอนกลางวันร้อนมากๆเลย ตอนกลางวัน นี่ เราจะเราเตรียมดินไว้แล้วเราก็ต้องปลูก สวยไหมคะ พี่น้องสวยไหม ขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามาชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า